จื้อๆอันนี้คือถ่ายแล้วใช่ปะ
ถ่ายแล้ว
ตอนนี้นะคะ แล้วก็ประเดิมกล้องใหม่ของเรา แต่ตาเราจะเอียงๆป่ะเพราะเราพยายามจะมองตัวเอง ไม่น่าเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็น flight เช้ามากนะคะ7:30ค่ะ ก็คือสภาพก็คืองัวเงียกันอยู่สุดๆนะคะ นี่
จะหลับได้ทุกเมื่อ
เราก็คือหนีมาเช็คอินก่อนเดี๋ยวทุกคนตามเข้าไปนะคะ แถวเดียวกันค่ะนั่งด้วยกันค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะบินไปกวางโจวกันนะคะ ประเดิมกับกล้องใหม่ก็เดี๋ยวไปติดตามกันว่าทริปจีนของเราครั้งนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าลูกทัวร์ของเราเยอะมากนะคะ เยอะมากความวุ่นวายนี่คือเต็มร้อยแน่นอน
ของการมีปัญหาอีกป่าวะ
ถูกไหมคะ
<laughs> ต้องบอกว่ายังไม่เยอะเว้ยต้องรอกลับไปปักกิ่งก่อนจะเป็นร้อย
ใช่ เช็คอินแป๊บนึงค่ะ
ตอนนี้ยังน้อยอยู่
เข้ามาในลาวส์แล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ต้องบอกว่าการบินไทยถ้าสมมติว่าเราบินตอนเช้าอ่ะ
โอ้ไฟเช้ามันดีอย่างนี้นี่
อาหารเขาก็จะมี feel แบบเขาเรียกว่าอะไรปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มข้าวเต้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าบิน flight ดึกเนี่ยอาหารรายอาหารก็จะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตรงกลางตรงกลางของกินเยอะกว่า อะไรเอ่ยยังไม่ทันไปไหนคุณนนท์ก็ช้อปปิ้งแล้วค่ะ รอบนี้กลายเป็นคุณนนท์ได้นะ ปกติก็คือกัดได้ใช่ป่ะแต่ว่าตะกี้ก็คือไปเข้าชาแนลไปเข้า Dior แล้วแบบของที่อยากได้ ของชาแนลอ่ะมีแต่ว่าพอกัดใส่แล้วนนท์บอกว่ากัดเหมือนหมาเลยอะเพราะว่าเป็นเป้ใช่ป่ะแล้วเป้มันสั้นกัดก็อยู่สภาพเนี้ยบอกเหมือนหมาแล้วอะไรวะมึงเปรียบเทียบกูได้แย่มากกัดเหมือนหมาเลยแต่ตัวเองได้แล้วตัวเองได้กระเป๋าโอ้โห
ไม่มี ได้กระเป๋า
ได้แหวนด้วยโชว์เขาสิ
พอดีลืมเอาแหวนมา
บอกทำไมนนมือโล่งจังเลยอ่ะซื้อแหวนทุเรศมาก ไปรีบช้อปปิ้งรีบไป gate จ้า
ไม่จริงหรอก
ช้อปปิ้งกันค่ะ เอาใบนี้
เฮ้ยพี่ฟีน้องชอบอ่ะ
น่ารัก
พี่ว่าน้องใส่แล้วเป็นยังไงน้องไม่เคยเห็นแว่นเข้ากันนะ
เร็วเร็วเร็ว ตื้อแล้วก็ Can we skip to the good part ตื้อนะ กวางโจว
โอเค เรามาดูภารกิจหัวหน้าทัวร์วันนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคมา ครบแล้วนะ ก็คือคนของเราทั้งหมดต้องมีประมาณ 48 หรือ 44 คนวะ ขอนับก่อนนะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18
หัวหน้าทัวร์ทำภารกิจค่ะ
2 2 6 8 50 เอ้ย52 3 4 5 55 คนเหรอ 56 โอเคงั้นครบ 56 ทีนี้ เราจะมีใครเนี่ย
<laughs> อันนี้ผู้ช่วยหัวหน้าทัวร์นะคะ
อ๋อก็นั่ง
เราจะมี
ถ้ามีนั่งไม่ได้
รถบัส2คันนะคะ อันดับแรกคือตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปเราจะมีรถบัสก่อน2คันนะคะ
การซื้อกระเป๋าแพงมันเป็นอย่างนี้เอง
ซึ่งก็จะขอแยก แบบนี้นะคะคือแรมกัน
มันดี
ซึ่งพรุ่งนี้เช้าเป็นวันที่เราจะต้องไปวัด วัดหนานหัว ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากโรงแรมเราไปถึงวัด3ชั่วโมง นะคะ แล้วจากวัดกลับมาก็3ชั่วโมง เพราะฉะนั้นจะออกเช้าหน่อย เราจะออกประมาณ
8 โมงคิดว่า
อ่ะ 8 โมงเช้าล้อหมุน
คร่าวๆ
นั่นหมายความว่าต้องลงมาทานข้าวตั้งแต่7 โมง 7 โมงครึ่ง ก็นั่ง3 ชั่วโมง
นั่ง2 ถึง 3
3 ชั่วโมงไป3 ชั่วโมงกลับก็รวม6 ชั่วโมงแล้ว
เพราะว่าจะต้องกลับมาที่ไอ้สอง รอบนี้ต้องเอาไว้กับพี่ตีป่ะ
ทำไมต้องสั่งก็ถึงสายก็ต้องมากลับมาสายๆก็ได้ไม่ต้องไปสองทีแล้วไง
ไม่ได้ไม่ได้เพราะถ้ามาไปสายมาไป10 โมงกว่ามาจะถึงวัดมาไปถึงวัดตั้งแต่บ่าย 2 บ่ายเที่ยงบ่าย
เที่ยง
2ใช่ปะ
เราต้องกินข้าวเที่ยงที่นั่น
กว่าจะกลับมาถึงนี่ก็4-5 โมงเรามีกินข้าววัดเจด้วย ก็คือพรุ่งนี้ตื่น8 โมงเอ้ย8 โมงออกนะคะแล้วก็ไปหลับบนรถเอาสัก3 ชั่วโมงแล้วก็ไปกินไปถึงก็คือไปกินข้าวที่
อาหารเจ
อาหารเจที่วัดก่อนแล้วก็ทำพิธีกันประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่ช้อปปิ้งที่ตึกนี่แหละก็ใครขาดเหลืออะไรอยากได้อะไรก็ว่ากัน
วาน วาน คนอื่นต้องทำได้เหรอวะ
ปิดไปเลย เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะเรามาแวะกันที่ตึกช้อปปิ้งนะคะก็คือเป็นตึกแบบว่าขายของเล่นขายส่ง feel เหมือนสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีถนนคนเดินนะคะมีของกินเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนี้มาเดินเล่นก่อนเพราะว่า land เร็วไงจริงๆตามโปรแกรมเราต้องเข้าโรงแรมเลยกินข้าวเลยโอ้ หัวเป็ดหัวเปิด นะคะก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวกันซึ่งเมนูของเราวันนี้นะเป็นชาบูโจ๊กนะคะก็คือชาบูน้ำข้าวปกติน้ำซุปชาบูอาจจะเป็นน้ำซุปหม่าล่าน้ำดำน้ำอะไรก็ว่าไปแต่เนี้ยเป็นน้ำโจ๊กนะคะเป็นสไตล์กวางตุ้งค่ะ ปลาหมึกเลย พามาเดินแบบสำเพ็งเมืองจีนจริงๆอ่ะ เดินแม่งกลางถนนนี่แหละ บีบเข้าไป บีบเข้าไป
เออ
เอายังไงกับชีวิตกูเนี่ย
เดิน เดินข้างล่างนี่มันลำบาก
นี่จ้าโอ้โหหมูกรอบ แล้วก็เป็ดนะคะ ไก่รอแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าไก่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาเอามาให้นะคะ
我现在在外面，那个我吃完饭再回去。
โอ้
เข้าใจเลยทำไมมันห่างกัน
不回去吃了。
มันเค็มใช่ไหม
คำมาก
好。
กินได้เนาะเค็มก็กินได้
ว่าหนูไฮโซใช่ปะ
เร็วมา
เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันมองอย่างนี้ไม่ขึ้นแล้วไง
ไม่ใช่ของปลอมแล้วของปลอมไม่เอา no no
ยกเว้นทรงที่หาไม่ค่อยได้
ไม่แต่เวลามึงสั่งของจากจีนไปอะมันก็ส่งมาจากอะไรพวกนี้ปะ
ไม่ครับมันสั่งบริษัทครับอย่าง Evolution Gear ก็เป็นจริงๆก็เป็นของแท้ครับ
เนี่ยของจุกจิกมันเยอะแล้วมันมีทุกอย่างเลยนะคะตึกนี้ก็คือแบบเนี่ยดูอันนี้ดิ
อันเนี้ย
เอาให้ดูก่อนเบาๆ
อยากให้คนมาเดินเลยอ่ะของโคตรเยอะอ่ะ
ก็คือของจุกจิกกระจิกกระจุกกระจิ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 กกระจุก
เขาเรียกอะไรนะผิดลิขสิทธิ์ 100%
ผิดไม่สนใจซื้อไปเล่นซื้อไปอย่างเงี้ย5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยแต่ต้องต่อราคาใช่ไหมมะต่อจุกๆเลยไหม
ใช่แต่ว่าข้อเสียของมันคือเขาไม่ขายแบบ
ชิ้นเดียวเขาไม่ขายปีกใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าขายปีกก็แพงถูกปะ
ใช่แต่ว่าต่อให้ขายปลีกที่เนี่ยก็ยังถูกกว่าไปซื้อที่เมืองไทย
อ๋อเพราะว่าเขาก็คือมาซื้อจากที่เนี่ยแหละแล้วก็ไป
ใช่ถูกต้องจริงๆอ่ะ
คือตึกนี้มันเหมือนกับรวมของให้เลยไง
ถ้าเรามากันหลายๆคนอย่างเงี้ยเรารวมกันนะแล้วเราซื้อ
ซื้อกันเบอร์คราวที่เราทำไง ชั้นนี้ก็จะเป็นแบบ home decorator นะคะ ร้านกาแฟอยู่ชั้นไหนวะ อุ้ยน่ารักจังนอน
ก็หนูบอกว่าชั้นสี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยชั้นสี่
ใช่เขาบอกฉันสิ นอนเขาใส่เกาะ โถสวยจังเลย
สวยเนอะอันเนี้ย
ไอ้โถนั่นน่ะสวยเฮ้ยน่ารักอุ้ยดูดิเสื้อตัวละ69หยวน63 6 6 4 24เสื้อตัวละ240 บาทนี่ขนาดราคายังไม่ได้ลดนะ
ดีด้วยนะจับดิ
ราคายังไม่ลดนะเนี่ย ไหมพรมนุ่ม เฮ้ยนุ่มว่ะมะ
นุ่มก็มาถึงบอกนุ่ม
เนี่ย99หยวนตัวละ400 บาท
ถ่ายรูปส่งไปให้พวกนั้นมา
ถ่ายสิคะแล้วบอกว่าชั้น4นุ่มดีนะถ้าสมมติว่าใครเอาไปใส่ที่ปักกิ่งอ่ะ เนี่ย นี่เห็นไหมเราก็จะ
นะค่ะ
ป้ายยากัน ดี69หยวน100หยวนอะไรเงี้ยค่ะตรงนู้นมีไหมคะนนท์ร้านกาแฟเห็นปะ
จินเดินไปทางเนี้ย
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวเดินตามรถ แต่มันเขียนนะมี coffee shop จริงๆนะ บอกเขาเลยว่าอยู่หน้าลิฟต์ หน้าพรม พรม Hermès นี่คือพรมอะไรพรมระหว่างหลุยส์กุชชี่มีทุกอย่างทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็มีกระบอกนมกระบอกน้ำที่เราใช้ที่บ้านเรานะ น่ารักนะเนี่ยเจอไหมคะ coffee shop ไม่เอาเดี๋ยวกูชอบเขาใช่ไหมนี่ก็ได้มานะคะเป็นที่หนีบผมแบบ
แน่นๆเลย
แน่นนะแบบเป็นเหล็กแบบ งับหัวเลยนะคะแล้วก็ได้หนังกระติกมาด้วยนะนนท์เหนือกันนะคือใช้กันแบบไม่ต้องกลัวหายเลยแล้วก็ได้
พอ2 อาทิตย์ก็หมดแล้ว
เครื่องประดับแบบตอแหลตอแหลมาเบาๆนะคะ แล้วก็นุนด้วย
ไอ้มาดูจะไม่เบาเลย
เดี๋ยวจ่ายตังก่อนนะคะ
พอ 2อาทิตย์ก็หมดแล้ว
ติดผม
หายใช่ไหม
น่ารัก
ไม่กลับถึงบ้าน
มันเปรี้ยวไม่ติดผมได้ไงครับมันเอามาทั้งเม็ดเลย
กัน ชานมอร่อยดี แบบว่าหนึบๆนั่งรับประทานกันโต๊ะละ7 ถึง 8 ถึง 9 คนกรุณาคะไซส์ด้วยนะคะ
这个贝壳白贝
เอามานั่งแล้ว
นี่ อันนี้ก็คือกุ้งนะคะเขาต้มกุ้งลงไปอยู่ในนั้นเลยเนี่ย นั่งได้เลยจ้านี่ต้มกุ้ง
ข้าวมันน่ากินมากเลย
ไม่มีค่ะนั่งได้เลยค่ะ เนี่ยเขาคือเขาต้มในน้ำข้าวอย่างเง นี่แหละทุกคน
ตกใจนึกว่ามันกำลังดิ้นอยู่
ไม่ดิ้นเราดีได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาสมาชิกเนาะ เราต้องปากท้องเราต้องอิ่มก่อน ทุกคนปาท่องโก๋
น้ำได้
ได้
ก็มีหมูบอกว่ามัน เป็นน้ำสาบข้าว
แดกยังไง
เพิ่งรู้ว่ามันดับคาวได้
รสชาติอะ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน กินน้ำโค้ก
ใช่ ผมว่ามัน
เช้าวันต่อมานะคะ น่ารักไหมวันนี้ใส่เป็นแบบ วันนี้ไปวัดจีนเนี่ยก็เลยสั่งชุดจีนมาที่มาจากจีนแล้วเอามาใส่ที่จีนนะคะ ก็เป็น feel แบบ อะไรอะชุดจีนเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ ห้อยฟอกคอด้วยนะคะ เพราะว่า ฝุ่นเยอะเมื่อวานเอาโหลดมา ไปวัดกัน
อันนี้ง่ายทำธรรมดา
ทำผมก่อน ทำสองคนเลย
ถักธรรมดาเลย มีพี่เจี๊ยบก็จะเร็วขึ้น
นี่หนูไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ ร้านนั้นอะ
ถ่ายนะ
จุงจริงจุงจริง10หยวน15หยวนก็ประมาณ40 บาท น่ารักเนาะ ติดไม่เข้ากับชุด เราวางแผนมาแล้ว แล้วก็ไปปล้นพัดน้ำมนต์มา
แกเอาหนังสติ๊กให้ลูกนะ
แล้วไม่ใช่มึงโยน
หลังจากเดินทางมา2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ก็คือที่วัดหนานหัวนะคะ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นร้านอาหารเจด้วยนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารเจที่อยู่หน้าวัดเลยนะ แล้วมันใหญ่ขึ้นเยอะมาก ตอนนั้นที่กัดมาคือแบบยังไม่ใช่สภาพเนี้ย แต่ตอนนี้คือแบบใหญ่มาก คือทางเข้าทุกอย่างคือเปลี่ยน layout ไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือร้านอาหารจีนของเราเดี๋ยวอันนั้นอีกกลุ่มหนึ่ง รถบัสมี2คันใช่ไหมแต่คันนู้นมาถึงก่อนเรา นี่ ถ่าย ไงเขาเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน พี่ตีน เดี๋ยว มาดูสภาพกันเอาแล้วกัน ร้อน
แดดเย็นแดดเย็นพี่นุ่นคิดไว้ แดดเย็นคิดไว้
ไม่มีใครเตือนกูเลย
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ทางเข้าใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไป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 จนไปถึงนั่นน่ะ จินหลงสปริงน่ะนู่นน่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู ซูมได้ไหม นี่ เราต้องไปที่นู่น เขาเรียกว่าอะไรในสุดครับ อ่ะ คือเราต้องไป อันนู้นนะคะ และที่เหลือก็คือเป็น ตึกรามอาคารต่างๆ ของที่นี่นะคะ
ระวังคนอยู่ข้างหลังคนนะ
เราต้องไปข้างบนละ นี่ค่ะ ก็เป็น สัญลักษณ์ของบาทนะคะ ก็คือเป็นบาทกับจีวร ที่เขา ตั้งไว้ เพราะเขาจะบอกว่าวัดนี้เนี่ยเป็นผู้สืบทอดที่จะดูแลบาทกับจีวรของพระพุทธเจ้านะคะ
ของกษัตริย์จะมี9 ตัว
นี่ก็มี9ตัวนะมะ แต่นี่มี10ไอ้9ตัว
เขาเป็นบาทกัน
ใช่ บาทกับจีวร
เขาเป็นคำพูดถึงกษัตริย์ของ พระพุทธเจ้าไง
กษัตริย์ของธรรม เราเดินตรงเข้าไปเลยค่ะ อ้อมไปด้านหลังก่อน
ยาว
ตรงยาวเลย
เนี่ย ตัวเนี้ยให้ดู
นี่ก็พระจีนนั้น
มีถือดาบปักดาบลงเป็นบ่งบอกว่าวัดเนี้ยรับคนหรือไม่รับคน
ตรงนี้ก็คือร่างของพระอรหันต์3องค์นะคะ ที่ ยังมีร่างอยู่ ซูมให้นะ ฮัลโหลค่ะ พอเราเดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ เราก็อยู่ด้านหลังแล้ว ก็จะเป็นสวนนะคะ ที่อยู่กลางเขาเลย ซึ่งข้างในนั้นเขาก็จะมี น้ำมนต์นะคะ ที่เขาเชื่อกันว่าที่เนี่ยเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างยกเว้นคนที่ดูดบุหรี่เนี่ย คุณสูบบุหรี่ทุกที่เลย ต่อให้อยู่ในวัดก็สูบบุหรี่นะคะ สูบแข่งกับธูปอีกค่ะ ก็คือควันเยอะกว่าธูปอีกนะ มาเราถึงแล้วนะคะ
เมื่อวานก็
ในห้างก็สูบทุกที่แหละ คนจีน โอเคค่ะอันนี้ก็คือ ที่ รับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะนนท์ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่โฟกัสเราแตะแล้วมันก็จะโฟกัสแสงก็จะชัดใช่ไหม
ไม่รู้มันจะโฟกัสอะไรไง คนมันเยอะเกิน ก็ซูมเข้าไป
น่ารักจังเลยนนท์ทำไมนี้มันทำหน้าอ้อล้อจังอะ ต่อคิวรับน้ำมนต์ นี่ไงเขาจะน้ำจะไหลออกมาตรงนู้น คนจีนเนี่ยคือถ้าเอาสบู่มาถูอาบน้ำได้ก็อาบแล้วอะ
เราทานไหม อาบไหม
เข้ามา
บ่อไหนบ่อการ
บ่อริมนั่นแหละ
หรอ
คือบ่อน้ำมนต์ แล้วเขาก็จะ ล้างกัน เห็นไหมเขาบอกว่าอันนี้เป็นน้ำมนต์ที่มาจาก ภูเขา เนี่ยน้ำมันก็จะพุ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมทุกคนเขาก็จะ ล้างหน้าล้างหัวกัน
มีน้ำลายนะ
ใช่เขาก็จะล้างหน้าล้างหัวกันนะคะ อะไรประมาณนี้ คนแรกเลย มาต่อแถวเร็วมาก ดูคณะไทยกัวของเรา อย่าให้เขาแซงเรานะ อะ อันนี้ก็เป็นที่ เป็นหนึ่งในครูที่พวกเราเคารพนะคะ ประวัติความเป็นมาของท่านก็ยาวมากเลยนะคะ ที่นี่ก็จะเก็บเขาเรียกว่าอะไรพระธาตุหรือว่าไม่รู้ กระดูกของท่านไว้นะคะ สมัยก่อนท่านเนี่ยอยู่เล็กๆอย่างเงี้ย สมัยก่อนวัดเนี่ยค่ะที่ทุกคนเห็นใหญ่โตสมัยก่อนแค่นี้จริงๆ เรียบๆนะคะ ตอนนี้มาสร้างซะใหญ่โตเลยเนี่ยสมัยก่อนก็มีแค่นี้แหละค่ะทางเข้าแล้วก็มีเจดีย์5ชั้นนะคะ แบบเก่าๆเรียบๆเลย คนจีนก็มากราบไหว้กันนะคะ ด้านหน้าก็จะร่มรื่นเป็นต้นไม้อะไรพวกนี้ค่ะ นี่ก็จะมีรูปของอาจารย์ นี่เป็นทางที่กระจักมาถ่ายรูปนะคะ หินปูอย่างนี้ใช่ไหม แล้วข้างบนก็เป็นแบบ feel ลายจีนลายจีนหน่อยอะ บรรยากาศข้างๆก็คือเป็นป่า ถ้าตรงไปไหนได้เป็นเจดีย์สวยๆ หลังจากที่เรายืนเล่นถ่ายรูปตะกี้นะคะ คือถ้าดิได้ถ่ายรูปสวยๆใช่ไหมตอนนี้แกก็มาอยู่ที่ร้านอาหารเจแล้วนะคะ ที่เราจองกันไว้ก็คือนัดกันเที่ยง ตอนนี้เที่ยง10 นาทีแล้วกันก็นึกว่าแบบโอ๊ยฉันมาสายแน่เลยแย่จังเลย เป็นแบบเป็นหัวหน้ากลุ่มที่แบบมาสายกว่าลูกทัวร์อะไรอย่างเงี้ยคือเราดูแลพี่ๆใช่ไหมพอมาถึงปุ๊บดูค่ะ ไม่มีคนเลย คนไทยเป็นคนตรงต่อเวลานะทุกคน ใช่ไหมคะน้องนนท์ ทำไมหายใจเข้าลึกจังนะเดี๋ยวเอาอาหารเจให้ดูค่ะว่าอาหารเจที่นี่เป็นยังไงต้องบอกว่าเจที่นี่คือแบบจริงจังอะเจจริงจังอะแล้วก็เป็นร้านที่เปิดตลอดปีนะคะ ไม่ได้มีเป็นช่วงเวลาเพราะว่าอยู่หน้าวัดเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูอาหารกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือหิวมากเพราะว่าถือว่าเป็นข้าวเช้าของกัจกันนนท์เลยเพราะว่าเมื่อเช้าเราเขานัด8 โมงเราก็ตื่น7 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะตามสไตล์ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะให้มาเป็นเซตอย่างเงี้ยละก็คือซีลมาเรียบร้อยนะคะ ไม่มีสกปรกอะไรเงี้ย เดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ ที่จีนนะคะก็คือเวลาอันนี้มาเนี่ยไม่ใช่บ่อล้างมือแล้วค่ะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่บ่อไม่ใช่น้ำยาล้างไม่ใช่น้ำรับประทานนะคะ
แล้ว
ก็คือเป็นที่เอาไว้ล้างจานนะคะ ก็คือต่อให้เขาจะทำความสะอาดซีลมาแล้วนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ยครับ กินต่อ
แดก <laughs> ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถามมาเลย
มึงจริงจังปะเนี่ย
มันคือน้ำชาจริงพูดจริงพูดจริง
จริง ก็คือน้ำล้างกับน้ำแดกอันเดียวกันเลยครับ
กูแดกไม่ลงเลยครับขอร้อง
โน่ได้แต่ห้ามกินอันนี้แค่นั้นเอง
ขับเยี่ยอะไรวะ
ห้ามกินน้ำล้างใช่ไหม
มันคืออันเดียวกันใช่
ล้างให้กันด้วยสิคะนนท์ล้างให้กันด้วยค่ะ
ทำอะไร ทำอะไรหรือไม่จริง
ว้าวนี่คืออะไรผักล้ว
ผักครับผม
นๆผักล้วนๆ
เกือบจะตื่นเต้นแล้วเชียว พอเห็นใกล้ๆว่าเป็นผัก
沾这个哈。
ข้าว กระเจี๊ยบ
เจค่ะคุณเซฟค่ะ
กระเจี๊ยบหรือกระเจียว ซุป
แต่ไม่ใช่กระเพาะปลานะคะ
วันนี้เราทานอาหารเจกันนะครับ
น่าจะเป็น
ทุกคน
เห็ด
เอ็นดูไหม
น้ำตาจะไหล
ไหนเหรอ
มันอาหารจีน
เขาให้กินกับน้ำจิ้มนี่ไง อ่ะเห็ดหูหนูค่ะเห็ดหูหนู
เสียงมันช็อตอ่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มที่เขาให้มาค่ะ
พอกูปลด USB ทิ้งแล้วกูเสียบใหม่หายอ่ะ
น้ำจิ้มคือเค็มค่ะ
อืม
น้ำจิ้มเค็ม ผักค่ะ กินเป็นกระต่ายเลยค่ะ
อ๋อมีลำโพงมันก็เลยดัง ครับเจ มันเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ